สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์โพสต์คลิปวิดีโอของ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel เป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะคลิกเข้าไปนะผมกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนเลื่อนหาในส่วนของ TikTok เพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะผมเอาตรงนี้เลยนะ TikTok แชร์นี้นะคลิกเข้าไปบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะ คำอธิบายก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยนะไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอนี้เพื่อนจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะผมเป็นคลิปวิดีโอนี้นะผมก็กดปุ่มแชร์ตรงนี้นะมันจะมีคำว่า copy หรือว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะไป copy ลิงก์ด้านบนตรงนี้เลยก็ได้นะครับก็กดวางลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ เขาตรงนี้ก็ใส่จำนวนที่ต้องการเราเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยแชร์แล้วกันนะครับตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่ห้าแชร์เองเท่านั้นนะครับแล้วกดส่งไปได้เลยนะผม ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้แล้วตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังจะเพิ่มเข้ามาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับระหว่างที่รอนะเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์ให้เพื่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็จะเป็นวันที่เลขรหัสออเดอร์บอกตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาสุดตรงนี้เป็นสถานะรอดำเนินการนะเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะก็จะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์แนะนำให้เรานะผมเห็นเพื่อนสนใจบริการไหนนะเพื่อนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ อันในส่วนของเมนูเติมเงินเราจะมีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดจ่ายได้เลยนะผมขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะครับสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะผม อันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผม เพื่อนอยากจะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะผมก๊อปปี้ลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษให้เราอีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนๆสามารถมารับยอดวิว TikTok ได้ฟรีๆที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็สามารถวางลิงก์ตรงนี้นะผมใส่จำนวนที่ต้องการแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับจะได้ยอดวิวในส่วนของ TikTok ได้ฟรีๆเลยนะครับในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้กรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของ TikTok เพิ่มในส่วนของยอดแชร์น่าจะเพิ่มมาแล้วขอไปเช็คดูก่อนนะตอนนี้อยู่ที่ห้าแชร์แล้วเดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังทยอยเพิ่มมาแล้วนะผมจากเมื่อกี้ห้าแชร์นะผมตอนนี้เป็นยี่สิบแชร์กันเลยนะผมก็รออีกสักพักหนึ่งนะผมยอดแชร์ของเราก็น่าจะเพิ่มตามที่สั่งซื้อไปนะผมผมจะรออีกสักพักหนึ่งนะผมให้ยอดแชร์ของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดแชร์ของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะครับครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดแชร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะผมก็ไม่นานมากนะผมยอดแชร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ